ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะครับ อ่ะ เราก็มาพบกันกับ EP นี้นะฮะ รำ โอ้ ไม่ใช่เนาะ บรรยากาศยามเย็นนะฮะ FC ก็กำลังจะมืดแล้วนะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะ FC นี่นะครับ
ใส่มันก็ไม่พอดี
มาครับเกิบ มา
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย
ไป
เอาไป ไป ขับ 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 นั่งเรา
เอาผ้าปิดเด้อ
ป้านี่ซ้อนท้าย
มาเลย พายกล้อเลย รุ่นนี้นั่น บ่มีย่าน เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอ้ หนัก พอไป เอาละ พาเพิ่นเมือเลย ส่งบ้านโลดไป
ห้วยน้ำเที่ยงเลยบ่
ส่งห้วยน้ำเที่ยง
ไปแล้ว
ส่งบ้านแอดชิด
เสียเส้น เสียเส้น ไปก่อน อยากถ่ายรูป
ร้านถ่ายรูป โอ้ พระอาทิตย์สวยนะ
ก็จะกลับแล้วเหรอ
แดงๆ
ก็จะกลับเหรอ
พระอาทิตย์กำลังตกนะฮะ อ่ะ ผมก็จะพา FC ไปดูบรรยากาศนะครับ ยามเย็นนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เช้าเย็นๆ เราก็จะคึกคักไปด้วยกันนะคะ ยูทูบเบอร์ ด้านนี้สี่ร้าน ด้านนี้อีกสามร้าน แล้วก็มีร้านขายกับข้าวป้าไทยบ้านอีกหนึ่ง เป็นสี่ โอ้โห
ราตรีชัยมอบให้วังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ FC วังปู่ปาริจิตนะฮะ FC
เห็นพี่ต่อปะ มาไป ยังบ่มาบ่ โอ้โห พี่ต่อนี่แจกเขาหามา
นี่นะครับ พี่
เลี้ยงหมูกระทะคงจะมาไวนะ เดี๋ยวถ้าภูจะเลี้ยงหมูกระทะ
นี่นะครับ ตอนเย็นครับนะฮะ
มาอัปเดตกับหน้าลุงบ้างนะคะ
ดอกไม้
หัวใจซุ้มหนึ่งอยู่ที่นี่
นี่นะครับ ดอกไม้ก็ลุงก็ มันก็ย้ายมานะฮะ FC เป็นแถวเลย ว้าว ขยายยาวเลยนะฮะ FC
ขยับต้นเฟื่องฟ้านะคะ ที่อยู่ริมทางเดิน
เข้ามาเนาะ
เป็นแนวชิดๆ กันอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
ตรงกลางสวนหย่อม ย้ายศาลาธิดาเศรษฐีมา
โอ้ นี่นะครับ FC นะ ก็ย้ายศาลาเข้ามาเนาะ นะครับ ศาลาธิดาเศรษฐีนะฮะ ย้ายมาตรงกลางนะครับ สนามเพื่อที่จะให้มันร่มรื่นเนาะ FC ผมว่าร่มรื่นนะฮะ ย้ายมาตรงนี้นะครับ แล้วก็สวยงามนะฮะ นะฮะ ก็จะเวลานั่งก็จะได้ชมความงามขององค์ปู่ปาริจิตนะฮะ สีทองอารามนะฮะ FC นี่นะครับ นี่ก็จะลุงก็ปรับ
ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์นะคะ นางรำนะคะ ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เก้าท่านนะคะ พี่วิว เปรี้ยว พี่เต๋อ แม่พี ย่าชิ แม่ออฟ พี่แอน พี่ธีราวัน พี่เสือนะคะ
นี่นะครับ ก็ลุงก็ปรับนะฮะ
หลายคันเลยนะคะ
เป็นลานจอดรถนะฮะ FC กว้างขวางมาก
สี่ ห้า หก เจ็ด
นะครับ
แปด เก้า เลย 10 เป็น
นี่นะฮะ
เท่าไหร่พี่เลิง
เปลี่ยนล็อกๆ ไปนะฮะ
น่าจะจอดได้อีกเป็น 10 เนาะ โอ้ ลานจอดรถนะคะ
กว้างขวางนะฮะ
หากเต็ม นี่ยังไม่ได้จัดเนาะ หากเต็มจากทางบ้านคุณเด่งนะคะ นาคุณเด่งก็
นี่นะครับ ก็ดอกปีแก้วเนาะฮะ ก็เรียงรายสวยงามนะครับ
สาธารณะนะคะ ที่เที่ยวเที่ยวกันมาครัวกลางนี่เนาะ
เขาเรียกว่าดอกอะไร ดอกปีแก้วเนาะ
เข้ามาในลานนี้
นะครับ ดอกปีแก้วก็สวยมากเลยนะฮะ ปลูกต่อประมาณ 600 ต้นใช่ไหมนะครับ ผมคิดว่าเยอะกว่า 600 ต้นอีก ทางท้ายนะฮะ นี่นะครับ แถวยาวเลยนะฮะ FC นี่นะครับ สวยงามมากเลย อ๋อ ถ้ามันเป็นดอกนะ FC ถ้าเป็นดอกนะ กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ ผมชอบดอกนี้มากนะฮะ FC กลิ่นหอมหอมนะครับ มันได้ดม ได้ดมอะไรแบบนี้นะฮะ มันชื่นใจนะ FC มันก็จะทำให้เราชื่นใจ
ตัวนี้จะเป็นประตูออก
ใช่
ที่ใหม่ ที่เก่า
สวยมากเลยนะ นี่นะครับ ก็จะมีรำอีกเนาะ ผมดูสวนกุหลาบนะฮะ FC ในช่วงยามเย็นอย่างเนี้ยนะครับ มีหลายๆ ดอกเนาะ FC
ตอนที่เพิ่นทำองค์ปู่ปาริจิตนาคราชครั้งแรก ใหม่เฉลิมฉลองเพียงแค่ผ่านไปแค่ 1 เดือนเท่านั้น
นี่สวยมาก
ไปเที่ยวมาแล้ว สมัยที่ฉันเป็นเด็ก เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ต่อไปเขาโตขึ้นมาเขาก็จะได้เล่าสู่ลูกหลานเขาฟังเนาะ ว่าตอนที่เขามา ตอนสร้างใหม่ๆ เป็นยังไง อีก 10 ปี 20 ปี 30 ปี เขาโตเป็นผู้ใหญ่เนาะ เขาก็จะได้เล่าต่อๆ ไปนะคะ ต่อๆ ไปนั่นเอง โอ้ย ขอบคุณน้องเอง
สวยมากนะครับ โอเคนะครับ นะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ PT สกิน PT Coffee PT โกโก้นะฮะ นะครับ เสื้อปักองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ตัวละ 350 พร้อมส่งเจ็ดสีนะครับ นะครับ ขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทัพภูชาแนลนะครับ ช่วงเย็นวันนี้เนาะ นะฮะ
มาวันที่ 4แล้วก็พอเครื่องลงถึงสนามบินสุวรรณใกล้แล้วยังไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะก็บอกใจเราก็อธิษฐานปู่ ถึงแล้วนะจะได้ไปกราบปู่แล้วนะ ไอ้ตรงที่ใส่กระเป๋าใช่ไหมมันเปิดออกอ่ะ มันเปิดออกแต่ตอนเอาขึ้นไม่ได้ดูหมายเลข แต่ตอนเอาลงน่ะ แต่ตอนประตูเปิดน่ะหมายเลขอะไรรู้ไหม49 49เท่ากับองค์ปู่เลยป้าแต๋น คนลุกมาตลอดเลยนะ49เท่ากับองค์ปู่เลยประตูแบบเปิดออกทันทีเลยแค่คิดนะว่าจะได้ไปกราบองค์ปู่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่า พาเจไปหาลอตเตอรี่ไปแล้ว แล้วมันออกอะไรรู้ไหม มันออกเลขลาว
ประเทศลาว
ออกหวยลาว เลขที่
ค่ะ
ที่พี่ว่านะมันออกเลขลาว ไม่เขาบอกไง พูดให้หลานฟังหลานบอกว่าอามันออกเลขลาวเลขที่อาว่านะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
สอง
แต่ถ้าบอกก่อนหน้า เต็ม
นะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ FC นะฮะ
ไม่ทันการแล้ว
มีลำอยู่แล้วแม่
อันนี้ดียังไงกับการค้าเนาะอันนี้ใครคะ
อันนี้ขอรับแทนชิดนะคะ
ขายกาแฟก็ขายค่ะ ขายของเหมือนกัน
เดี๋ยวกันนะคะ ลุงชิมใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ใครสำหรับคนที่เปิดร้านนะฮะยูทูบเบอร์ที่เปิดร้าน
เดี๋ยวจะให้ดูว่าอะไรข้างในอ๋อเป็นของมงคล FC
คนแรกนั่นเดี๋ยว
ของมงคล
คนแรกคนแรก
เป็นคล้ายกระดิ่ง
นั่นเลยค่ะ
อ๋อ มาจากญี่ปุ่นเลย
อืม
ดาดูมะ ดาดูมะ
ดาดูมานะฮะ
จากญี่ปุ่นเลย
เอามาจากญี่ปุ่นเลยนะ
แขวนไว้หน้าร้านใช่ไหมคะ
แล้วแต่ความกระเป๋าอะไรก็ได้
ใส่กระเป๋าตังค์เลยห้อยสายเลย
ที่เปิดร้านอีกไหม
ยกมือจ้า
นี่ก็เคยดูในหนัง
เหลือแอชิดค่ะ
แล้วร้านผลไม้
แอชิดที่ไม่ได้มาทำงานช่วยลุงอยู่
อาชีพไปไหน
แล้วทำไมใครรับแล้ว
เดี๋ยวเราแทนนะ
เอาอันนี้ไป